สถานการณ์น้ำท่วมนะครับที่เกิดขึ้นใน หลายจังหวัดภาคใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ร่วมกันนะครับไป ออกมาตรการต่างๆในการแก้ปัญหาให้กับ พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยเศรษฐกิจนะครับซึ่ง เหตุการณ์ที่เกิดกับเราต่อพี่น้องประชาชนทุกคน โดย โดยโดยเฉพาะทางคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจในวันนี้ด้วยนะครับซึ่งตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านทั้งหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจนะครับตลอดจน สมาคม ทางด้าน ธุรกิจและอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยลงไป ที่พื้นที่เพื่อให้ให้พวกท่านได้เห็นส่วนที่เสียหายไปนั้นได้กลับมา มี ประสิทธิภาพในการเสริมสร้างรายได้แล้วก็ทำให้ โอกาสต่างๆกลับคืนมาต่อไปนะครับตาหน้าเนี่ยนะครับจริงๆมีกิจกรรมการแข่งขันกีฬามากมายที่เตรียม ให้มีการแข่งขันที่จังหวัดสงขลานะครับล้างบ้านล้างเมืองแล้วก็เร่งนำพี่น้องประชาชน กลับเข้าบ้านให้เร็วที่สุดนะครับซึ่งณขณะนี้ผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพลเรือนฝ่ายกองทัพ ฝ่ายปกครองนะครับก็ได้ ดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับมีท่าน คณะมนตรีหลายท่านก็อยู่ในพื้นที่ตามคำสั่งที่ผมได้ มอบหมายให้ท่านลงไปกำกับดูแลใน ในพื้นที่อย่างใกล้ชิดนะครับอย่างเช่นท่านรองนายกรัฐมนตรีโสพลสารัมนะครับอยู่ในที่ประชุมด้วยนะครับซึ่งท่านก็ที่จังหวัดสงขลานั้น เนื่องจาก ความเสียหายสถานการณ์นะครับราชการในพื้นที่นั้นซึ่งผู้ที่ ลงนามก็คือตัวผมเองนะครับแล้วก็ผู้ที่ถือว่าเป็นผู้บัญชาการสถานการณ์คือท่านผู้บัญชาการฐานสูงสุดพลเอกอุกฤษบุญตานนท์นะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระราชกระแสเนื่องด้วยเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบเหตุโดยเฉพาะครอบครัวผู้เสียชีวิต จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้รับศพผู้เสียชีวิตทุกรายไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ นะครับรวมทั้งให้กำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์ <coughs> และจิตอาสา และทั้งนี้จะได้พระราชทานเงินจำนวนหนึ่งร้อยล้านบาทซึ่งเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้แก่โรงพยาบาลหาดใหญ่เพื่อซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ทดแทนที่เสียหายและจะพระราชทาน โดรน สำหรับค้นหาและส่งอาหาร ยุทธภัณฑ์ต่างๆให้แก่กองทัพ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อใช้ในการช่วยเหลือประชาชนนะครับก็ ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับหาที่สุดไม่ได้ ผมก็ได้ รับการแจ้งย้ำว่าขอให้ดำเนินการรับศพผู้เสียชีวิตทุกราย ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ซึ่งก็จะหมายความว่าในส่วนของ ผู้ที่เป็นชาวพุทธก็จะ มีการพระราชทานเพลิงให้กับทุกรายนะครับส่วนในผู้ที่ เป็นมุสลิมก็จะมีการพระราชทานดิน ฝังศพนะครับตามประเพณีและวัฒนธรรม ที่ดำเนินกันมาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ ขออนุญาต แจ้งผ่านท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับให้แจ้งผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอนะครับที่มีผู้เสียชีวิตได้ ดำเนินการ อย่างทันอย่าง เคร่งครัดนะครับอย่าให้ตกหล่น และในในขณะเดียวกัน ก็ได้รับแจ้งมาว่า จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทาน เงินช่วยเหลือแก่ผู้เสียชีวิตรายละ สองหมื่น บาทนะครับซึ่งเป็นเงินจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็ขอให้กำชับนะครับว่า ให้เร่งดำเนินการตาม <coughs> ประเพณีแล้วก็ให้ทำรายงานนะครับ แจ้ง กับท่านราชเลขาธิการเพื่อนำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบต่อไปนะครับว่าได้ดำเนินการไปเรียบร้อยมากน้อยเพียงไรนะครับ อย่างที่ได้เรียนนะครับว่าเมื่อวานผมได้นำคณะ ครับซึ่ง ประกอบด้วยท่านรองนายกเอกนิติท่านสาธิการนะครับและในวันนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านธรรมนัสพรหมเผ่าก็อยู่ในพื้นที่นะครับ ก็เร่งสำรวจความเสียหายและหารือกับผู้ประกอบการในพื้นที่ เพื่อวางแผนการฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่รวมถึงในกรณีที่มี เหตุเสียชีวิตเนี่ย เราจะต้องให้การดูแลอย่างใกล้ชิดมากๆนะครับเพื่อให้ เขาไม่มีอาการซึมเศร้าถึงขีดอันตรายนะครับที่จะไปทำในสิ่งที่ไม่มีใครต้องการให้มันเกิดขึ้นได้นะครับตอนที่อลหม่านกันตอนที่หนีภัยยกข้าวยกของหนีนะครับออกจากบ้านย้ายที่พัก ตรงนั้นเนี่ย เหมือนกับทุกคนก็ต้องต้องต้องทำทำเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาแต่พอตอนนี้นะครับหลังจากน้ำลดลงไปแล้วต้องเกณฑ์นะครับคนที่จิตแพทย์มีน้อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องต้องเกณฑ์ทีมนักจิตวิทยาต่างๆลงไปดูแลพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ ผมได้สั่งการให้กระทรวงมหาดไทย นะครับได้เร่งนำเสนอเรื่องเนื่องจากจะเป็นหน่วยงานรับงบประมาณนะครับ ที่จะเยียวยา ครอบครัวผู้ ทุกทุกอย่างนะครับพวกครอบครัวผู้ประสบภัยตัวผู้ประสบภัยเองนะครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้ซึ่ง วันนี้ก็ผมก็จะขอให้ได้มีการสรุปโดยย่อให้ที่ประชุมได้รับทราบนะครับ เรื่องที่ผมจะแจ้งก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับขอเรียนเชิญท่าน เลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้ดำเนินการประชุมตามระเบียบวาระครับ
กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี และคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจค่ะ